พวกโง่ทั้งหลายอะรอเล่นค่ะ รอเล่นน้องมานี่หน่อยสิน้องมานี่ อ่ะก็คือวันนี้วีต้าจะมาเล่น Roblox เหมือนเดิมจ้าได้แก้ไขปัญหาแล้วจ้ะ มานี่คือ
บัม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 
น้องเงียบสิ เนี่ยก็คือเพื่อนของวีต้านะคะหนึ่งร้อยถ้าใครอยากมีเพื่อนเยอะนะคะก็กเพิ่มเพื่อนเป็นอ่าทั้ง map เลยค่ะจะได้ประมาณนี้นะคะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะมีเพื่อนเป็นคนไทยบ้างนะคะ อ่าเราไปเล่น map ปรุงยาดีกว่า ก็เคยวิต้าไปเปลี่ยนตัวละครแล้วแหละ แป๊บนึงมาแล้ว น้องมานี่เร็ว
มาน้องจะเล่นเกม Roblox อ่ะ
มาเล่นด้วยกัน นี่คืออะไรเอ่ยน้องมานี่สิอันนี้คืออะไร เราจะไปที่ไหนต่อดี นี่คือตัวละครของวิต้านะคะเปลี่ยนใหม่แล้วจ้า กินสิ คืออะไรเจ้าค่ะ
โอ้แขนใหญ่
ยูฮูติดติด
แขนใหญ่จ้า
ตัวแตก
แม่ดูสิบวม บวมเลย
ทำไมบวม อุ๊ย ไปเฮ็ดหยังมา
โอเคกินปัญหานิดนึง อ่ะเราจะเอาไปเราจะไปหาผึ้งดีกว่าเจ้าพาผึ้งอยู่ไหนรู้ไหม เช่หาหน่อยจิตรงนู้นไงเห็นไหม
เห็น
นู่นไง น้องน้องส่งเสียงเรียกเพื่อนๆหน่อยที
สวัสดีครับผม
ไม่ใช่ดิเสียงปกติเลยจ้า
สวัสดีครับ
เสียงปกติเสียงเหมือนผู้หญิงอะ
สวัสดีค่ะ
เอาดีๆ
สวัสดีค่ะ
เออนี้แหละเออ ไหนลองพูดปกติสิ
สวัสดีค่ะ
โอเคเราจะว่าไปที่บ้าน <coughs> เออก็เอาอันนี้ออก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหลวงตา หนูอยาก
เอาอันนี้ออก
อยากไปตรง ตรงอันนั้นน่ะ เดิม
น้องเงียบหน่อยสิจะได้อย่าพึ่งแล้วเนี่ยจะได้เข้าไปหาวัตถุดิบ
ไม่เอาฮะ
น้องพากดสิ กด กดสีเขียวเออกดตรงนั้นก็ได้กดเลย
เจิม
กินเออกลายเป็นผึ้ง
เอาแล้วจ้า
ดูทรงผมดิ
อ่ารถตู้จากอันอุดรมันมาจ้ะนี่
ดูดิ อ่ะถ้าใครอยากเจอวีต้านะ
อัน แล่นผ่านโนนสะอาดมาส่งนนทบุรีนี่จักบาทเนาะ
อ่ะก็คือ ถ้าใครอยากเจอวีต้านะวีต้าก็จะแบบถ้าใครคอมเมนต์มาก็ได้นะคอมเมนต์ถ้าคอมเมนต์ในนี้ไม่ได้
ต้องไปรังผึ้งดูสิ
เท่าไรล่ะ
ถ้าคอมเมนต์ในนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ไปรังผึ้ง
ถ้าอยู่ถ้าคอมเมนต์ในนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ
พันเดียว
เอามา
โอ้โหสิมาแพงแท้บัดทีนี้
นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อย
คือหมดพยัง
ลองเงียบสิ แล้วก็กดไปมั่วๆเลยค่ะ เราอ่านไม่ออกหรอกค่ะ กดไปมั่วค่ะ
บ่
นี่
เดี๋ยวก็ได้เองค่ะ
นี่เธอไป
แม่นี่ก็ใครมาติ
ไปหา ไปหาอันนั้นไปไปหาดอกไม้ให้กินไป
จ้าจ้าเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวโทรไปอีกเทื่อนึงเด้อ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปทำภารกิจหาดอกไม้ให้กัน
จ้า
ได้ หาดอกไม้ให้ข้าด้วยนะ นั่น
พอเถอะ ไอ้นางพยาบาล นางพญาผึ้ง นี่ไง ตอนนั้นไม่เห็นจะมีเลยทำไมตอนนี้มันมี เออ ใช่ไหม
อื
<laughs> มันน่าสงสัยแฮะ
ม ดื่ม
เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้มา เออ คือแบบเราโชคดีมากเลยนะ คือแบบที่ปรุงยาเราอยู่แถวต้นไม้เลยอะ
อืม
ไปสะดวก
อืม
บินแบบมันช้ามากเลยอะดูดิ
โอเคดอกสีแดง
สีสีขาวไม่ใช่เหรอ
สีขาวไปหาให้ข้าอีกหน่อยนะ
โอ้ก็ต้องครบอยู่แล้วว่าฉันเคยมาดูคลิปแล้วแต่แต่ว่า เออนั่นแหละจำไม่ได้แล้ว
ทำหาเยอะๆนะมันจะได้ผสมมันนั่นไปแล้วก็
งั้นเราไปที่
เป็นอะไรก็ได้
ที่ภูเขาไฟลาวากัน มันจะมีอ่าอะไรนะดอกไม้ลาวาใช่ไหม
อืม
เออนั่นแหละจะไปเอาที่นั่นนี่ตรงนี้เลยแล้วเราค่อยกลับไปหาบ้านไม่ต้องบินมาหรอกมันช้า
อืม
ทางนี้เปล่า ไม่ใช่ทางนี้ แล้วมันเป็นทางไหนวะ ถามจิ
ข้างบนสุด
อ๋อตรงนู้นหรือเปล่า
ฮัลโหล
ตรงนู้นนะ
จ้า
<coughs>
โอ้ยเพิ่นผู้ที่ติดต่ออัน อันเรื่องงานนี่ล่ะจ้า
แป๊บนะ อ่าน้องก็อยากเล่นนะแต่ไม่เป็นไรหรอก
อันมีอันมีผู้ใดอยากมานำอีกบ่ล่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทีหลังให้เล่นแล้วกัน อ๋อ เล่นเกมอะไรดีคะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่เพื่อนวีต้านะก็จะชื่อแบบเหมือนวีต้าเลยปภาวลีนะ
โอ้ยก็ เออมาแต่เจ้าก่อนก็ได้ซั่น
แต่ก็เลขเลขไม่เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้เพิ่นบ่สำบายว่าติละมาแต่เจ้าก่อนก็ได้
ก็คือเพื่อนวีต้า
วัน
เป็นน้องเลยเป็นน้องเลย
อืม เออซั่นล่ะวันวันวันพุธเนาะ
แล้วเราไปเล่นแบบไหน
ข้อยสิได้บอกน้องตู้เพิ่นไปข้อยข้อยโทรไปอั่นหาเพิ่นเทื่อนึงแล้วล่ะเมื่อกี้นี่
เนี่ย
อืมเพิ่นบ่ที่อยู่ดอกเดี๋ยวเพิ่นสิเข้าไปเอา
แป๊บนึง เข้ามาแล
เดี๋ยวให้เพิ่น้นั่น
วอุ้ย เราก็ต้องเป็นฝั่งอะไรเอ่ย
สิให้อันจั่งใดน้อสิเดี๋ยวสิเอาเบอร์เจ้าให้เพิ่นเพิ่นสิโทรหาเจ้า
นี่ค่ะยูต้าเคยแบบไปทำมาก่อนแล้ว
เออแล้วเจ้าก็บอกทางเข้าบ้านเจ้าให้มันถูก อืม
นี่ค่ะมาแล้วจ้า
อ๋อไป
ขโมยขโมย
ไป เออหาบ่ยากเนาะ
อยากเล่นน้อง
น้องมานี่สิเรามาช่วยกันฆ่าโจรกัน
โอเคโอเค
ไม่
ตัวนี้ไหม เลือกตัวไหนตรงนี้ใช่ไหม มาเร็วมาเร็ว นี่ตรงนี้อ๋ออ๋อเจ็บเจ็บ เชงเชงชงเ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 ชงอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยตายใช่ ตายซะ โอ้ยชงเชงชงเชง โอเคแล้วก็ก็กดหน้าจอเลยที่ใครแบบเล่นในมือถือนะก็กดกดหน้าจอไปเลยนะนี่กดตรงหน้าจอไปเลย เออจะแบบถ้าใครเล่นในคอมนะก็กดคลิกไปเลยจ้ากดคลิกหน้าจอไปเลย อย่าน้องเอามือมาบังดิเอาเลือกตัวยืน ชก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  การโจมที่ดีค่ะใช้ตัวล็อก
แล้วแล้วอ่ะจ้า
ช่วยกันเดียก่อนสิโอ้ยมันตามไม่มาแล้ว โอเคชนะแล้ว
มาจ้ามันดมโทรศัพท์หนู
กินแล้วบ่ขนม
นี่ละจ้า
แซ่บบ่
อุ้ยอุ้ยเอาแมมกลายเป็นสีเขียว
แซ่บหลายบ่ขนมแม่
อุ้ยแม่ทำไมยำโทรศัพท์อ่ะ
ตา ตา
แป๊บ เออไปเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปแบบสั้นๆไปเลยจ้า เอ๋ มองไม่เห็นหน้า น้องพามาเล่น เอามาเล่นดิ เอาไปแบ่งกันเล่นอะ อ่าแบบอ่าน้องพาไปเลยจ้ารอให้ดูน้องเล่นนะ อ่านี่เอียงเอียงคอดู ไว้บนหัวน้องได้ไหมเนี่ย โอเคพอโอเคอยู่ ซูมเข้าไปได้ โอเคเห็นไหม ให้น้องเขาเอ่อตามใจน้องเขาไปเลย ถ้าอยากทำอะไรก็ทำไป นี่จ้าซูมได้แค่นี้จ้า เปิดสว่างหน่อยจ้า โอ้สว่างจนเบลอหมดแล้ว
เดี๋ยวหาคนก่อนเนี่ย
โอ้ก็เปิดโรงเรียนแล้วได้จอยหรือบางห้องจอย
เจะ
ว้า
ป
ยาว
ว
อนุบาลสามปหนึ่งปหกเขาไปเรียนแล้วนั่นเนี่ยเห็นไหมนะคุณครูอืม
ว้าว